กูกดจนเต็มแล้วอ่ะ
มึงเอาไปผิด perk ไอ้เวน
ก็นี่ไงผู้พิทักษ์วิญญาณไม่ใช่เหรอฮัลโหล
มีแผนอะไรมีแผนอะไร
ครับ
มีแผนมีแผนโอเคครับเหมือนเดิมตอนนี้258เลือกไปแล้วครับ1 ถึง 8เลือกซองไหนดี
1ครับ
เลือกซองแรกเลยเหรอฮะซองแรก
ผม
เลือกซองหนึ่งมาตั้งแต่ทัวร์ไหนต่อไหนต่อไหนแล้ว
ซองแรก เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนซองแรกครับผู้ตัวอักษร ตัวอักษร นอนหนูครับนอนหนูนอนหนู นอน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 หนูนะครับโอเคตอนนี้ killer สร้างห้องแล้วครับถ้าพร้อมก็จอยได้เลยนะครับ
เดือนแรกจากคนนี่ครูเตอร์ด้วยครับผมขอบคุณครับมันไม่เด้งนะผมปิดแจ้งเตือนมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะแข่งแล้วขอบคุณนะครับ
โนโน ไหนเนาะ
อ๋อนอนเนนอนเนนอนเนนูดูรันนานี่นานี่
นวลนายนวลนายนวลนาย
ในหนูในหนูในหนู
นูนันนันเนอร์
นูนูนูหนับในนานี่
นางนางนาง
นักนา
ในนีเนีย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 นเลยนีเนียนเลยนีเนียนนีเนียน
เนนีเนียนเด
นีเนียนนีเนียนนีเนียนในไอนานี่ในไอนานี่
เนเนี่ยเนนานี่เนนีโน่นานานาโนโนโน
นีนีเนอในนานี่
นูนึมนูนึมนาโนไหน นูนึมนาโนไหนโนโนหนูนู
หนูไหนหนูไหนหนูไหน
หนูโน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 นี่โนโน
หนูไหนหนูไหนหนูไหนนัดไหนนัดไหนนัดไหนหนูไหน
โนโนนี่ไหนไหนโน
หนูไหนหนูไหนในหนัดหนูไหนหนูไหน
โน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 
เน่เน่แนทนอนแดงแนทนอนแดงนันนีแนทนอนแดงนันนีแนทนอนแดง นาแนวนาแนวหนูในหนูในหนูหนูนูนั่นนะนั่นนะนั่นนั่นนั่นนะ
ในนูนิวนิว
หนูนั่นมัน
นันนันนัน
หนูนั่นไหนนั่นไหนหนูนี่หนาหนูนี่หนา นั่น
นูนานูนูนำนูนูน่ะ เออ หนูไหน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 
นันเนนันเนนันนานันนานันนา
นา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 
หนูนงไหนหนูนงไหน
นนนี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ไหนนี่ไหนนอนเนนับไหนนับไหนนับไหนหนูไหนนะเอ้ยนับไหนอะนับไหนอะนับไหนอะ
นกนายนกนาย
นันเนนันเนนับนานี่เนิมนันเนนันเนนันนานี่เนนันเน นิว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 นันเนนับนานี่เนิมนับนานี่เนิม
หนูนั่นนะหนูนั่นนะ
ดับนาดับนานี่เนิมดับนานี่เนิม อุ้ยโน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 
หนูนั่นนะ
นั่นใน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 
นั่นนะหนูนั่นนะ
หนูนำไหน
ไปไหน
หนูไหนเนาะ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องนี้หนูนั่น
หนูหน้านะนันเนหนูหน้านะนั่นนะ
หนูนั่นนะ
นันเนเนไหน
หนูนั่น
นันเนในไหนนั่นนะในแนว
นันนันเนเนไหน
ไหนนั่นนั่นอีกแน่
นันเน
ไหนนั่นอีกแน่
ไหน นันเนเนไหนนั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 นนี่นับ
ไหนโหนดไหนโหนดแนวหนึ่งนี้ไหนโหนด
ไหนโหนดไหนโหนด
ผมนอนนอนนีนอนนีนอนนีหนู
แม่หนูเลื่อนเลย หนู แม่หนูเลื่อน
ในไหนนั่นเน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 
ไหนหนดไหนหนดไหนหนดแนวไหนหนดไหนหนด
นาเนหนูไหนนาเนหนูไหนเดินแนวนั่งหน้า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 
ไหนหนดไหนหนดแนว
หนดแนวไหนไหนหนดแนวไหนหนดแนว
เดี๋ยวผมอ่านยกให้นะครับ
เหนียวนกไหนไหนเหนียวนกไหนไหน
ไหนหนด
นกไหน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 ดีนมดีนม
โอเนโอเน
โนนี่
น้ำไหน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 
โนเน
โอ้โห
นาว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 
โอ้ยเนานิ่ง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 
น้ำนี้แน่ๆน้ำนี้
นูนำนมนูนำนมนังนันนุกนังนัน
นูนันนันนูตรงไหน
นี่นี่ดูเนินดูเนินเดี๋ยวดูนัดนายนะเดี๋ยวดูนัดนายนะเดี๋ยวดูนัดนายนะเดี๋ยวนัดนายนะ เดี๋ยวนัดนายนะวิ่งมาเนินนิ่งเนินเลย อุ้ยอุ้ยดำในน่ะดำในดำในนอนน่ะ ดำในนอน
ได้เนินนันนี่นอนได้เนิ
หนักเนินหนักเนินหนักเนิน
นู
โอ้กว่าจะโดน กว่าจะโดนจานเจเปไม้ชื่อนี้มีแต่ของอร่อย
แหนบน่วยเหนียวนูแหนบน่วยเหนียวนูแหนบน่วย
นัดเนินนัดเนิน
อาไหนนาไหนเดี๋ยวดูเหนียวนูน่วยเหนียวนูน่วยในนี้ใน
แหนมแหนมนินเนอร์แหนมนินเนอร์โนนีนินเนอร์ยะนามนามน่วยเนยน่วยเนย
นูนีโนโนน้ำนูนีโนโนน้ำหน่วย
อยู่นี่ไหนไหน
นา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 
หน่วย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  ไม่ได้
หนูนอนน้ำไหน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 
หน่วยหนูหน่วย
โนเนโนเน
หนูหนูหนูนี่หนูหนูหนู
นินเนอร์แหนมนินเนอร์แหนม นินเนอร์แหนม
นอนใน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 เดี๋ยวน่วยน่วยนอนในนอนใน น่วยน่วยน่วย
หน่วยหน่อยหน่วยหน่อย
นินเนอร์แหนมนินเนอร์แหนมนิ่ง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 นอนน้ำไหนนอนน้ำไหนนอนน้ำไหนวิ่งเนยนิ่งเนยนิ่งเนยนิ่งเนย
นอนในนอนใน
อุ้ย
นอนใน
เอาน้ำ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 
หน่วยงานนี้ทำไม
ำ ยกนกนกไหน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 นูนกนูนกนกนกไหนนกไหน
นูนแนกแนวนุ่ยนุ่ย
โรเนโรเนอันนี้เนกเนกนี่เนกนี่เนกเนกนี่เนก
เดือนเดือน
เนก
นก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 
เหี้ยอะไร ไม่นะ วุ่นวายว่ะ ดูคนอื่นเขามาช่วยผมดิ เขามาช่วยผมอะ เมื่อกี้
นานก
น็อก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 
นกนอนนกนอน
อุ้ยหนาวหนาว
นนนะหนาว
หนาวนั่นวะหนาวนั่นวะ หนาวนั่นนะหนาวนั่นนะโอ้ตายตายนี่นนนายนี่นนนาย นี่นนนี่นนนายนี่นนนาย นี่นนนายนี่นนนาย
เนื่นนำนายกันแน่หนู
หนักเนื้อหนักเนื้อเนื้อ
นอมหนกเนินนอมหนกเนิน
ไหนเนื่นนำนายนั่นแน่หมด
นอนหนกเนินนอนหนกเนิน
นั่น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 
นอนหนกเนินนายแนวนอน
นั่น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 นะนั่นนั่นนะนั่นนั่นนะ
หนูนาโนนาโนโนนูนาโน
หน่อยนี่หน่อยนี่
นูนาโนนูนาโน
นั่นหนูนั่นนะนั่นหนูนั่นนะ
นูนาโนนูนาโน
โอ้โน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 นะโนโนโนนะ
โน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 
นั่นเนี่ยนั่นนั่นจี
นั่นนี่
หน่อยด้วยหน่อยด้วยหน่อย
อะไร
โนเนโนเนนินเนอร์แหนมนินเนอร์แหนม
นี่เน่นั่นนี่ไหนนั่นเน่นั่นนี่ไหน
นานืบไหน
โนไหนไหนไหน
เนี่ยนูเนียวเนี่ยนูเนียว
นูแนวนูแนว
นู
นูแนวนูแนวเอ้ยนั่นนั่นนะนั่นนั่นนะดูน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 ั่นน่ะนูนนูนนู
ในในได้ได้ดูดูดู
นายนูนายนู
ดินนัน
นูนานูนูนานู นุ่ยนายนุ่ยนายนูนานูนูนานู
นั่นนี่ไหนโนโน
นันนิ่งนัน
โอ้นายนี่นายเนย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 
ไหนไหนไหนโน
นี่นี่
โอ้นายไหนไหนโนดเนี่ย นายหนูไหนโนดเนี่ยนะหนู
นันนี่เน่นันนี่เน่ไหน
หมดเนี้ยว
นันนี่เน่ไหน
นูนานูนูนานู
ในหนวด
นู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  นินเนอร์นินเนอร์นินเนอร์หนับนินเนอร์หนับนินเนอร์น้ำนินเนอร์น้ำ คิลเลอร์ซ้ำไอ้เหี้ย โอเค เฮ้ยดูนะดูดูนะดูดูนะดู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 นูงู
นี่อะไรดูมันดอเด็กควาย
นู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 
อะไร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 ลุง
แหนกแหนก
เอ้ยฝั่งนี้เหมือนจะยังไม่เล่นไม้มั้ง เอาฉีกไปนู่นเลย ผมก็นึกว่าเขาจะอยู่แถวนี้ก่อน นอนพี่เนฟ ไม่แน่ใจสเนฟเป็นพี่หรือน้องผมนะ
อะไรในเนี่ยหนู
บอกลุงตู่
เอ๊ะในเนี่ยหนู
อ๋อ
ในเนี่ยหนู
โนเนโนเน
เนี่ยนาคนุ่ย
นานี่นูนูนานี่นูนู
เอ้ยน็อกหนุดน็อกหนุดน็อกหนุดเน่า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 
อันนี้น้ำในหน่วยน้ำในหน่วยน้ำในหน่วยเดี๋ยวนุกเองเดี๋ยวนุกเน้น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 
ในเนินในเนิน
นั่นน่ะนอนเน่า
เน่านานี่นะ
ตรงนี้ไม่มีทางแล้ว
หน่วยในหน่วยในหน่วยในลงแล้วลงแล้ว
ไอ้นันเนนันเนไหนไหนหนุดเหนียวนันเนไหนไหนหนุดเนย
นับแล้วนับแล้ว
โนโน
เห็นนูเห็นนูในนู นับแล้วนับแล้ว
นานี่นอนหน่อยนี่นานี่นอนหน่อยนี่
เอานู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 
นานี่นอนหน่อยนี่
ในเน่าในเน่าในเน่า
นูนู
โอ้ย
ไอ้นี่นั่นในนูหนอกแนว
นูหนอก
โนนินเนอร์นี่น้ำนินเนอร์นี่น้ำนินเนอร์น้ำนินเนอร์น้ำ
นินเนอร์นะ
ในแนวนั้นในนี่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 นั้น
นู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 
หน่อยนานี่นอนหน่อย
นูนั้นหนัดหนัด
ในน็อกในน็อกนั่นนายน็อกในน็อกไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยน็อก นิวนายนิวนาย
เน้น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 นู
นานี่นานี่นานี่นา
นันนา
ไหนนูไหน
นิวนายนิวนายนี่เองนี่เองนิวกูนิวกูนิวนูนายนิวนูนาย
นูนูนำนูนูนำนูนูนานานี่นานี่
นานี่นานี่
นานี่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 
นายนายนาย
นี่นี่นี่
นานี่
นู
นานูนูนานู
อยู่ไหน
นูนานูนูนานูนายนูนายนู
นอนทำไม
ได้ยังไงวะ
นิวนานนิวนาน
นำได้นำได้
นุ่มนุ่มนั่นไงนูโนนนนแล้ว
นิวนานนิวนาน
นูนานน้อยนอนนิว
โนโน
เป็นไปไหม
นอนไหนนอนไหน
เน้นในไหนเน้นในไหน
นอนกูอะนอน โอ้บัตรลัดขึ้นแล้วขึ้นอีกครับ ขี่มอไซค์ไล่อะแต่วันนี้บัตรลัดขั้นสามคือมันไวมากอะ ไอ้ยะ
นูนั่นไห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 นไอ้ดัน น้องน้องน้องนายนิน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 โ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 นนั่นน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 น
นั่นนนนั่นนน
นอนหน่อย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 
เหนือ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 นักในนักในเหนือนักใน
นานี่เดินนอบดิ
โหนดนอโหนดนอแนวโหนดนอ
เออ นูนำนู
นูนานี่นูนานี่
นานี่นานี่แนนูแนนูนานี่นานี่
นูนำนานี่นูนำนานี่
นานี่
ในนูในนู
นี่เหรอ
นานี่แนนูแนนู
นั่นนี่นกไหนไหนน่านอนเหรอ
หนีหนี
นมไหนไหนหนา
อยู่ไหน
นี่เนื้อหนูไหนเนี่ยหนูนิวนิวนิวนอนนิวนอนนูนายแนวนูนายแนว
นาเนวนาเนว
อ้าว
นาเนว
นั่นนี่หนึ่งนำไหน
น่านอนไม่เห็นน่านอนไม่เห็น
นั่นนี่นกไหนนั่นนี่นกไหน
หนูนายแนหนูนายแนเนินนันเนินนัน
นมไหน
แตกแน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 ก
นูเนกนูเนกนูเนก
นั่นนี่
โอ้ยไอ้โดนไอ้
โดโน
นี่หนูนี่หนูอะ
นี่แม่นางไหน
โนโน
นั่นนั่นนี่แม่นางไหน นานุนี่นานุหนอ
นี่นะนูนู
นี่นานุนี่นานุ
นุ้ยหนูหน่วยแนวหนูหน่วยแนว
นี่หนูเนย
นั่นนี่นกไหนโน
เน้นเน้นเน้นเนืดนองเนืดนองนงนงนูนงนง
นนำไหน
นงหนุ่มนงหนุ่ม
โนโนเยโนเนโนเนโนเน
เน้นนูเน้นนูเน้นนู
เน้นโนโน
แน่นั้นนั้นแน่แน่นั้นนั้น
ดูไหนลินเนอร์ดูไหน ลินเนอร์ดูไหน
นั้น
โนเนโนเน
นั้น
นุดหน้าในนานี่นี่ที่แดน
หนุนนอหนุนนอหนุนนอ
นานี่นักนะนานี่นักนะ
โนโนโน
นาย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 นัวเนยเนนัวเนยนั่นเนยเนนัวเนย
ในนกไหนในนกไหน
เนนัวเนยในงูในนูในนูนูนานูนูนานู
นี่ในนกไหน
นั่นไหนนั่นไหน
โนเนโนเนโนเน
หน้านอนในไหนในแนว
ไหนนานี่อยู่ไหน
นั่นไหนไหน
นูนานูนูนานูในนูในนูในนู
ในนินในนิน
นูนายแนวนะนูนายแนวนูนายแนว
โนเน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 โน
ในนี่นายแนวในนี่นายแนวนูนานานา
โนเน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 
ในหนอน้อยมีนูในหนอน้อยมีนู
นาเนนุดหน่วยนาไหน
นูนานูนูนานู
นั่งหนังนึง
เดินนายเดินนายเน้นนายเน้นนายหนูเน้นนายหนู
เน่นไหนเน่นไหนนั่งหนังนึง
เน้น
นั่นแหละนั่นแหละ
เน้นนาไหนเน้นนาไหน
นูนายแนวนูนายแนวนูนายแนว
ในเน้นเนไหนในเน้นเนไหน
ตรงนี้มีไม้แผ่นหนึ่ง เฮียไม่นึกว่าจะโดดอ่ะแม่ผมรอตีจบแล้วเนี่ยไม่งั้นผมรอตีคือจบแล้วเนี่ยล้มเลยเนี่ย ไม่นะ ไม้ตรงนี้ใช้ไปอย่างวะใช้แล้ว ฮุกตรงนี้อ่อยฮุกจานเจนี่ว่า
หนูนั่นไหนไหนเนยไหนนัด
ได้เน้นน้องน้องไหน นี่ในนาที่ไหน
หน่วย
ไหนนี่
ไหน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 
นี่ไหนไหน
นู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 
ไหนไหนไหน
ไหนนี่ไหน
ไหนไหนไหน นานานุ่งนำนู
หนูในเน่าในเนี่ยอะไรเนย
What
ไหนนี่นานุ่นแน่ นานี่แหนกนานี่แหนก
โนโน
นานี่แนงนานี่แนง
นานี่หนึ่งนา
ในทางนั้นไหนอ่ะนั่นไหน เอ้าน้ำไหนอ่ะน้ำไหนอ่ะน้ำไหน แดกแดกแดก
น้อง นานี่หนึ่งนั่นเนี่ยน้องนะ
โอ้น้ำในเน้นเน็บนิ่มหนองน่ะ
เนี่ยน้องอ่ะ
ไหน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 
เนินเนินนนเนินนนเนินเนิร์ดนัดเนิร์ดนัด
นนนนนักก้านเลย
นั่นน่ะนอน นั่นน่ะนอนหนูนางแนบ
นั่นน่ะนอนไหนอ่ะ
นึง
เนียนเนียน
นึงนึงนึงในนาคในนาคในนาค
หนาหนุ่มหนาหนุ่มหนาหนุ่ม
นินเนอร์น้ำนินเนอร์น้ำ นินเนอร์น้ำแน่นอน
โนน้ำ
หนาหนุ่มหนาหนุ่มหนาหนุ่ม นานี่
นางนางไหนนะโนโน
หนูหนูหนู
นั่งในนั่งในนั่งใน
หนูในในนกหนูในใน
นายโนหนูนายโนหนู หนึ่งนัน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 
นกไหนหนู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 
นับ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 
ลีเจียเวลาเปิด frenzy ไม่เห็นรอยเท้านะครับจริงๆผม เอาเจอแล้ว พี่อยากเล่นแน่เลย เออ ยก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  อึ๊บโอเค
หนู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  หนูหนู
นูนาน่านูเน่เน่านะ
หนูหนูหนู
โนโหนนั่นแหนกแนวโนโหนนั่นแหนกแนว
โนเนโนเน
อุ้ยน้ำในหายน้ำในหาย หนูน้องหนูน้องหนูน้อง
อยู่นะหนูอยู่นะหนู
นานี่เนื้อน้องแนว
นูนูนูนะหนุ่มนอน หนูเฮ้ย
หนูอยู่หนู
เฮ้ยเฮ้ย
นานี่เนื้อหนุ่มนานี่เนื้อหนุ่ม
เนื้อหนุ่มเนื้อหนุ่มเนื้อหนุ่ม
ได้เนยได้เนยได้เนย
นานี่เนื้อหนุ่มนานี่เนื้อหนุ่มนี่เนก
โนโหนโนโหนนาไหนหนานานี่นาไหนหนานานี่นาไหนหนานานี่
ไหนอยู่ไหน
นั่งหน้านั่งหน้าตรงเนินตรงเนินนั่งหน้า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 เนินตรงตรงขวางนะตรงตรงตรงเนินตรงเนินตรงเนินเออนั่งหน้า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 
นี่เหรอตรงนี้เหรอ
นั่นหนูในนู่นนั่นหนูในนู่นนู่นไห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 น
นี่อยู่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 นี่
นายนังนานนายนังนันนั่นน่ะนอนนัวเนี้ย
ในนี่นายแนวในนี่นายแนว
นายนังนานนิ่งใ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 นดู
โนเนโนเนนูเนี่ยนะเนี่ยแดด
น่าหลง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  น่านานอนหนานูในเนื้อเนื้อแนวเนื้อแนว
นั่นเหมือนนะ
เนื้อโน่โน่อยู่นี่โน่อยู่นี่
นานี่ตะแดกแล้วนานี่ตะแดกแล้ว นานี่นันนันแดก
นี่ไง
นั่นนี่หน่วยนั่นนี่หน่วยหน่วยนั่นนี่หน่วย
นังเนื้อนังนังนังเนื้อ
นานี่นำนังนันแดกแล้วนี่น้านาง
โนแดกโนแดกโนแดก
นันนัน
หนงหนงนั่นนาหนงนั่นนอนหนง
นันนูนันนูนันนู
นั่นนี่นุกเนกนั่นนี่นุกเนก
นานี่นุ้งเด็ก
นั่นนี่นุกเนกนั่นน้อง
น่านานอนหนูนำนูนั่นเน็ก
นานี่นันนันแดกนานี่นันนันแดก
โนโนโน
นันนูนันนูนัน
นานี่แดกงัว
นั่นนี่นุกไหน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 
นานี่แดกนานี่แดก
เนืองหนา
เนื่องหนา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  เนื่องหนาเนื่องหนา
อันนี้เนืองหนา
นานิบนานิบนานินนานิบนานิน
นั่นนี่นานเนืองหนานั่นนั่นนอน
นาหน้านอนหนงหน้านอนหนง
เนืองหนาหนานี่น่ะ
นั่นนี่เราหน่อยหนา
นำนาเนี้ย นำนูนาเนี้ย
นานี่แน่
หน่วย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 
เอามันนอนนอนนอน
อ้าวโม
หนุดนอดในเนยหนุดนอดในเนย
หนูในนู่ไอ้นานี่หนูในนู่นานี่หนูในนู่
นูนายนูนาย
นานี่หนูในตู้นานี่หนูในนู่
นูในเนื้อนานูในเนื้อนูนั่งเนื้อ
นั่นนี่หนูด้วยดิ
น่านานอนหนูไหน
อยู่นั่งหน้าอยู่นั่งหน้าอยู่นั่งหน้า
หนูในนู่หนูในนู่นานี่หนูในนู่
น่านานอนหนานูในเนื้อน้อง
โนโนนานในหนานานี่
โนโนนาไหนนานานี่โนโน
โนโนนานในหนา
ไหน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 นิวเนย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 
โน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 
นิว
เนียนนู่เนียนนู่นาไหนนาไหนนาไหนนานานี่นาไหนนานานี่นาไหนนานานี่
นูนาในนูนาในนูนาใน
หนูในนู่หนูในนู่
นาว
นั่นนี่นุ่มหนุ่มนั่นนี่นุ่มหนุ่มนั่นนี่นุ่ม
หนุ่มนงหนุ่ม
ไม่นันมันไม่นันมันไม่นันแต่แน่นอนมันไม่นันแต่ไม่นันมันไม่นัน
นา นานาไหนนานานี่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 
นานี่นาย
นาไหนนานานี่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 
นูหนอนูหนูนูไหนนูหนูนูไหน
นาไหนนาไหนนู่นางนู่นางนู่นี่เนยนู่นี่เนยนู่นี่เนย
นี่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 
นู่นี่เนยนู่นี่เนย
นี่นี่นี่
มันจะคละคลุ้งอยู่ในจมูกเราครับมันทำให้ ไม่พี่ อยู่ไหนอยู่ไหน ตู้ไหน ตู้ไหนตู้นี้เหรอ
ในนี่หนึ่งโนนน่ะนะ
ไหนนะ
หนึ่งนูบน่ะ
หนึ่งนู
ไม่ได้นูบ
หนึ่งนูบ ในนี่นูบโนนนะฮะเนี่ย
นานี่นายนานี่นาย นานี่นายแนนูเนี่ยนานี่นายแนนู
นานี่หนึ่งหนักเนื้อ
โนโน่ ไอ้
โอ้ นาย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 เนี่ย นายนายน้ำเนี่ย นายนายน้ำเนี่ย no
เออ
no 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 no
โอ้ไอ้เหี้ยกามกูแทบค้างไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดือด
กูเหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อย
วงล้อเหรอเออไปดูวงล้อ
แขวนใต้ดินนะครับ
เขาบอกว่ามันจะสับกัน
อลิสนี่รู้สึกว่าไม่ได้แขวน
ไอ้เบนบอกว่ามันจะสับกัน
ข้อที่ 2ครับคะแนน
ใช่เหรอรอบเนี้ยนะรอบเรานะ
ที่3ครับผม
ถ้าเราชนะถ้าสุ่มเราชนะเขาจะชนะถ้าสุ่มเขาชนะเราจะชนะ
ปาร์ตี้นรกชนะแฮดคอร์ชนะนะครับแล้วก็อีก2ข้อครับ คู่ก่อนหน้านี้ ผลวงล้อจะสลับกันอีกทีครับผมเอาละฮะ ยาวๆครับวันนี้ สลับกันมั่วซั่วอย่างแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้คู่แรกนี่
คู่คือทีมที่แล้วอะคู่ที่แล้วอะเป็นคู่เราผลวงล้อสลับกันมั้ง
แต่ถ้าคู่นี้วงหมุนไปปั๊บไปเจอสลับกันอีกนะฮะ
เข้าใจละ
คือคู่ที่แล้วเขาหมุนวงล้อเราได้แบบว่าคู่ต่อไปผลสลับกันเข้าใจปะก็คือคู่เราอะ
ได้หรือเปล่านะครับ
อันนี้ก็มีอันนี้คู่ก่อนหน้าผลวงล้อสลับกัน
มาครับในวงล้ออันแรกนะครับ
อ้าวเราชนะดิแบบนี้
เราชนะดิ
โอ้โห
ดูดิครับน้องๆชนะเฉย
ชนะครับคนมัน
ใช่ปะอย่างนี้เราชนะใช่ไหม
เราชนะ
เราชนะดิมันสับกัน
วงล้อเนี่ยแฮดคอคือลงของเขาตลอดเลยนะครับ